สวัสดีครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่อีก1คันนะครับ หลักหมื่นนะครับคันนี้ เป็น Toyota Altis หน้าหมูนะครับ รถจดทะเบียนปี 2545 นะครับ 02 นะครับคันนี้ เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องนะครับ คันนี้เป็นตัว 1.6E นะครับ Airbag ABS นะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ เลขไมล์ 211,465 นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ แอร์เย็นนะครับ เพลงมีฟัง ที่วางแก้วนะครับ ที่จุดบุหรี่ น่าจะใช้ได้อยู่นะครับ เก๊กลางนะครับ ไปฟัง เครื่องนะครับ เครื่องนิ่งๆนะครับ น้ำไม่ดันนะครับ ควันไม่ไหลนะครับ เครื่องไม่ไอ นิ่งๆนะครับ ซุ้มเดิมนะครับ ตอนนี้เป็นตัว ABS นะครับ คานหน้าเดิมนะครับ เพจเครื่องยังมีนะครับ เพจเครื่องอยู่ครบ เครื่องนิ่งๆนะครับ หลังคาแผ่นกันความร้อนนะครับ แผ่นแดม สีสันโดยรวมประมาณ 85-90% นะครับ มีริ้วรอยบ้าง ตามการใช้งานนะครับ สีหลังคานะครับ สีฝากระโปรง คันนี้เป็นดิสเบรก4ล้อนะครับ ยาง ขอบ17นะครับแม็กขอบ17ยางปี19นะครับ ยางปี19ดอกก็ยังมีอยู่นะครับ นี้แต่งจัดทรงมาเรียบร้อยนะครับ มีสเกิร์ตข้าง หางหลัง แต่งแบบแนวซิ่งๆนะครับคันนี้ แล้วก็มีค้ำหน้านะครับ ภายในครับ กระจกไฟฟ้า ลงครบทุกบานนะครับ ลงขึ้นลงครบทุกบาน ปรับข้างได้ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับพับก็ พับได้ข้างเดียวนะครับ พับได้ข้างเดียว เบาะไอตัวนี้หุ้มหนังให้ใหม่นะครับตอนแรกมันฉีก คอนโซลสวยๆนะครับ คอนโซลสวยๆครับ สติ๊กเกอร์โรงงานนะครับ อยู่ครบ ซอกเดิมนะครับรถไม่มีชนนะครับ เม็ดอาร์คเดิม ของประตูนะครับ เบาะหนังนะครับ เบาะหนังสวยๆอาร์คเดิม เม็ดอาร์คเดิม แผงประตูอีกฝั่งนะครับ สวยๆครับ เบาะมีเปื้อนตรงนี้นิดหน่อย เกะนะครับ ใช้งานได้ อาร์คเดิม สีก็จะมีเป็นริ้วรอยบ้างนะครับนิดหน่อยๆ ครับ ตามอายุรถ แผงประตูนะครับแผงประตูสวยๆทั้ง4บานครับ เบาะหนัง สวยๆนะครับ ไม่มีฉีก อาร์คสวยๆครับ รถไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ดูท้าย ท้ายเดิมนะครับ ซ้ายขวาครับ ฝากระโปรงหลัง เดิมๆอันนี้ ติดแผ่นแดมนะครับน่าจะเคยติดเครื่องเสียงมาก่อน รถไม่เคยแก๊สนะครับ ยางอะไหล่อยู่ครบ แม่แรงอยู่ครบนะครับ ไม่เคยแก๊ส เครื่องยังนิ่งๆนะครับ นิ่ง อันนี้ ไอความร้อนถึงที่แล้วนะครับน้ำบนก็เลยดูดเข้าไปนะครับ อันนี้วาล์วน้ำเปิดแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวปิดก่อน อันนี้ภาษีเต็มนะครับ หมดเดือนกันยาปี66มาดู ระบบไฟ ระบบไฟออกครบนะครับ หลอดไฟถ้าอันไหนไม่ออกนะครับผมเปลี่ยนให้หมดนะครับ ไฟท้ายไฟเบรกอะไรออกครบหมดนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีนะครับ ช่วงล่างจะแข็งกระด้างนิดนึงเพราะใส่ขอบ17นะครับ ใครสนใจนะครับ โทรสอบถามได้นะครับ 096-296-4547 แฟรงค์ครับ รถอยู่เชียงใหม่นะครับ จัดส่งได้ทั่วไทย คันนี้ตั้งขายไว้ 99,000 บาทนะครับ ไม่ถึงแสนนะครับ ขอบคุณครับ